สีขาวครับ ขึ้นม้า สีแดงใช้โคนรับ สีขาวจึงกินเบี้ย สีแดงใช้เบี้ยกิน สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวโดดตีรุก ขุนแดงขยับชิดม้า ม้าขาวใช้เบี้ยผูก สีขาวจึงกินเบี้ย สีแดงกินรักษาตำแหน่งเบี้ยคู่ขนาน สีขาวถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยตาม สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดงกินหงาย สีขาวเอาเรือกด ฝั่งสีแดงขยับขุนหลบ สีขาวใช้โคนกิน สีแดงกิน สีขาวเดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงเอาเรือผูก สีขาวยกเรือขึ้น ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาวซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวกิน สีแดงใช้เรือ สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวครับ ตีรุก สีแดงใช้เรือบัง สีขาวกิน จากนั้นสีขาวเปิดรุก สีแดงต้องจับขุน สีขาวกินโคน สีขาวครับ กินม้าคืน ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวไม่กินเรือ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวตีรุก สีแดงชิดม้า สีขาวกินม้า สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวเดินเม็ด สีแดงเดินขุน สีขาวลุก สีแดงครับ ตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงกินตัดเรือ สีขาวใช้โคนตีรุก สีแดงถอยขุน สีขาวใช้ม้ากินเบี้ย สีแดงขยับขุน สีขาวบีบขุน สีแดงเดินเม็ด สีขาวใช้โคนตีรุก สีแดงถอย สีขาวเอาเม็ดเข้า สีแดงเอาเม็ดแลก สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวขยับขุน สีแดงเดินขุน สีขาวเดินขุนเข้ามา ฝั่งสีแดงขยับเม็ด สีขาวพัฒนาโคน ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวตีรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวใช้เม็ดล็อกไว้ สีแดงเดินเม็ด สีขาวปิดเกม ลูกจน